สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะ แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศด้วย นะครับก็Vihok News ก็นำเสนอทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะเป็นประจำ ทุกวันนะวันละ3คลิป เช้าก็เป็นเรื่องของการต่างประเทศ นะฮะช่วงเย็นก็เป็นเรื่องของการเมืองสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคงนะจะนำเสนอ ร่วมกันเมื่อก่อนก็จะเป็นการเมืองอย่างเดียวคนอาจจะเบื่อนะ ก็เอาระกันนะครับสลับสับเปลี่ยนกันช่วงไหนกระแสสังคมแรงก็จะนำสังคมมานำเสนอให้ทราบในเชิงสังเคราะห์ นะฮะวิเคราะห์ใครก็ทำได้นะครับก็เดากันไปนะครับการสังเคราะห์มันต้องเห็นผลของการ ตกผลึกก็เป็นความยากมาอีกระดับหนึ่งนะฮะก็คงให้ชาวสื่อมวลชนธรรมดารายงานได้ นะครับก็ เป็นวิธีการนำเสนอที่หาชมได้ค่อนข้างจะยาก นะในรูปแบบลักษณะเช่นนี้แล้วก็ผมก็นำเสนอแต่ละครั้งก็บอกให้รอแล้วกันเราดูติดตามว่าสิ่งที่ผมนำเสนอจริงหรือเปล่าซึ่งทุกครั้งโดยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเลยก็ว่าได้ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงสังเคราะห์ทุกครั้งไปนะบางคนบอกโหยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกนะครับ เอาล่ะมาดู <coughs> ในเชิงการต่างประเทศกัน การต่างประเทศที่น่าสนใจวันนี้นะครับการค้าจีนเกาหลีซบเซา พิษ คว่ำบาตรของ UN นะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าการค้า ของจีนกับเกาหลีนะครับซบเซาลงเมื่อปีที่แล้วจากข้อมูลการเปิดเผยขณะที่การคว่ำบาตรรุนแรงของสหรัฐอเมริกาส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจ ของประเทศนะครับติดอาวุธนิวเคลียร์แห่งนี้นะผมเคยเรียนเรื่องนี้ไว้นะครับว่าการเจรจาระหว่าง คิมจองอึนกับโดนัลด์ทรัมป์นั้นถึงแม้จะมีการเจรจาที่สิงคโปร์หรือจะมีการเจรจาอีกกี่ครั้งก็ตาม ซึ่งทุกครั้งก็จะบอกว่าจะมีการเจรจาในประเทศไทยนะครับที่แล้วก็บอกจะเจรจาในประเทศไทย คราวนี้ก็บอกว่ามีการเจรจาในประเทศไทยซึ่งผมบอกทุกครั้ง นะครับบอกว่าการเจรจาผลที่ออกมายังไงก็เป็น negative sum game เกมนี้ไม่มีเกมบวกมีแต่เกมลบแต่ภาพเนี่ย ความเชื่อเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นเกมบวกนะครับจะเป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกาจะเป็นผลดีต่อคิมจองอึน สรุปสุดท้ายสหรัฐต้องการทุกอย่าง แต่ก็ไม่ทำการปลดล็อกจนถึงขณะนี้ก็ข้ามปีมาแล้วนะครับการเจรจาที่สิงคโปร์จนถึงขณะนี้เนี่ย นะครับสหรัฐก็ไม่ยอมปลดล็อก UN ก็ไม่ยอมปลดล็อกอะไรกับคิมจองอึนนะเกาหลีเหนือทำให้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับการสังเคราะห์มันยากมันใช้เวลาหน่อย แล้วก็ท้าให้พิสูจน์ด้วย นะมีคนถามว่าถ้าจะมีการเจรจาในประเทศไทยดีหรือเปล่านะผมก็เรียนไปในอินบ็อกซ์บอกว่าอย่าหาเรื่อง อย่าเอาความขัดแย้งของชาติอื่นมาเป็นความขัดแย้งของชาติไทย อย่ามายุ่งกับไทยเลยดีกว่านะครับเราก็ควรทำงานของเราตามปกติจะไปเอาความขัดแย้งของเขามาเป็นของเราเพื่ออะไรฮะเจรจากันได้ มันก็เราได้อะไรด้วยกับเขาไม่ได้อะไรเลยหาเรื่อง นะครับไปยุ่งกับเขา <coughs> นะครับเอาเขาไปเจรจาสิงคโปร์สิงคโปร์บอกเขาเจรจาไม่ต้องมายุ่งกับเราจบ นะครับ ในขณะที่จีนได้เปรียบดุลทางการค้ากับสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่มาตรการภาษีเริ่มเห็นผล สำนักข่าว AFP รายงานว่า ส่วนเกินดุลการค้าของจีนกับสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นในปีที่แล้วนะครับและก็การนำเข้าแล้วก็สินค้าของส่งออกประเทศลดลงไปในเดือนธันวาคมเนื่องจากสงครามทางการค้าอันยืดเยื้อนะฮะ เริ่มส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจนะฮะอันดับแรกของโลก ผมเรียนใช่ไหมฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วบอกว่าสภาวะเศรษฐกิจของโลกในปีนี้จะแย่ลง เป็นไงฮะ ราคาน้ำมันก็เริ่มขยับสูงขึ้นนะสองขยักแล้วนะฮะราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น เวลาน้ำมันลงไม่ค่อยลงกว่าประเทศไทยแต่เวลาน้ำมันขึ้นนะ ขึ้นพรวดๆเลย เวลาน้ำมันลงเขาบอกว่าไงฮะ เก็บเงินสะสมไปเข้ากับกองทุน กองทุนน้ำมัน นะกองทุนเหล่านั้นเป็นเงินของใครเงินของพวกเรา นะครับ ทำไมต้องปล่อยให้น้ำมันลอยตัวด้วยทั้งที่มันไม่ควรจะลอยตัว นะดันไปทะลึ่งทำน้ำมันลอยตัวสิ่งที่ตามมาคือน้ำมันโลกขึ้นก็ขึ้นน้ำมันโลกลงก็ลงนั่นหมายความว่า ตลาดโลกนะครับสถานการณ์ของโลกจะเป็นผู้กำหนด ราคาสินค้าภายในประเทศไทยโดยอัตโนมัติเลยนะครับในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านไม่ทำแบบนี้นะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยหลังจากยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธไปต้นมาเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องของไฟฟ้า นะครับแก้ปัญหาเรื่องของน้ำมันทำให้ตอนนี้ราคาน้ำมัน นะครับ ราคาน้ำมันแล้วก็ราคาไฟฟ้าถูกกำหนดโดยเศรษฐกิจของโลกนะ โลกไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นนะ ควบคุมไม่ได้ นะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ขู่ตุรกีจะเผชิญกับการหายนะทางเศรษฐกิจนะครับหากพวกโจมตีเคิร์ด นะครับ หากโจมตีพวกเคิร์ดในซีเรีย สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา กล่าวเตือนตุรกีนะครับว่าจะเผชิญกับการหายนะทางเศรษฐกิจ หากฉวยโอกาสช่วงที่สหรัฐอเมริกาถอนทหารออกจากซีเรียเล่นงานกองกำลังชาวเคิร์ดที่กำลัง เป็นกำลังสำคัญในการกวาดล้างกลุ่ม รัฐอิสลามหรือไอซิสขณะเดียวกันก็เตือนพวกนักรบเคิร์ดว่าอย่ากระทำการยั่วยุนะฮะ ตุรกี ทำไมอ่ะนะสหรัฐกลัวอะไรกลัวโดนตลบหลัง เคิร์ดก็เป็นกลุ่มที่สหรัฐให้การสนับสนุนเป็นกองกำลังสำคัญนะ ที่ใช้ในการร่วมกับ ไอซิสนะครับจริงๆก็บอกเป็นกองกำลัง ที่ใช้ในการปราบปรามแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องนะครับกลุ่ม ไอซิสมีอาวุธมาจากไหนอาวุธก็มาจากฝั่งสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นนะครับพอถึงเวลาก็พ่ายแพ้สงครามซีเรียก็กำลังจะถอย ถอยก็ต้องขู่ไว้ว่ามาอะไรนะทำอะไรคุณจะต้องเผชิญกับสงครามทางการค้า ฉันจะจัดหนักให้กับคุณทันทีเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นการขู่ตุรกีนะครับต้องดูฮะตุรกีจะยอมหรือเปล่าฮะแต่ผมว่าโอกาสที่ตุรกีจะซัดสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือว่ากลุ่มชาวเคิร์ดเนี่ยสูง ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผยทำเนียบขาวเคยสั่งให้เพนทากอนถอนร่างแผนโจมตีอิหร่าน นะครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าทำเนียบขาวเคยมีคำสั่งให้กระทรวงกลาโหมนะเสนอ ทางเลือกในการใช้ปฏิบัติการทางการทหารตอบโต้อิหร่านนะครับหลัง เกิดเหตุ ยิงปืนใหญ่นะครับถล่มที่สำนักงานทางการทูตกรุงบักแดดอิรักเมื่อปีที่แล้วอิรักนะครับเมื่อปีที่แล้ว โดยคำสั่งดังกล่าวได้สร้างความวิตกกังวลต่อเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งในกระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับมีการรายงานเช่นนั้น นะฮะสังเกตไหมฮะ ในตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกาก็จะเข้ามามีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เรื่อย นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธคราวนี้ไม่จบฮะไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา นะครับวอน อ่าวอาหรับหยุดยุติข้อพิพาทที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะ ศาลคดีอุ้มฆ่าจามันคาชอกสกี้นะครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเดินทางถึงกรุงซาอุดิอาระเบียนะครับที่ริยาด นะครับแล้วก็มีการเข้าเฝ้าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียเพื่อเรียกร้อง ให้นำตัวฆาตกรที่สังหารนักข่าวจามานคาชอกสกี้มาลงโทษ นะครับโดยก่อนหน้านี้ นะได้กล่าวที่กรุง โดฮาของกาตาร์ว่าข้อพิพาทระหว่าง รัฐริมอ่าวอาหรับยืดเยื้อนานเกินไปและอาจจะบั่นทอนความร่วมมือในการต่อต้านอิหร่าน มาทำไมทรัมป์ขออภัยฮะไมค์ปอมเปโอไปทำไมไปเพื่อที่จะกดดันซาอุดิอาระเบีย นะฮะบอกให้จบได้แล้วเพราะอะไรฮะ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยกำลังทำร่วมกับพันธมิตรกำลังทำการบุกเยเมน นะครับบุกเยเมนเสร็จกำลังจะได้รับชัยชนะปรากฏว่าราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น เพราะกลุ่มโอเปกนำโดยซาอุดิอาระเบียร่วมกับรัสเซียเนี่ยขึ้นราคาน้ำมัน คราวนี้ก็ใช้ทฤษฎีการเจรจาก็บอกเนี่ยไปจัดการเรื่องของจามันคาชอกสกี้นะฮะผู้สื่อข่าววอชิงตันโพสต์เนี่ย เป็นคอลัมนิสต์เนี่ย ถูกฆ่าเสียชีวิตในสถานทูตเนี่ยคุณต้องไปเคลียร์มาให้เรียบร้อยนะครับขณะเดียวกันก็อ้างว่าอย่ายุติสงครามเถอะนะเพราะอะไรฝ่ายที่สหรัฐสนับสนุนคือเยเมนเนี่ยกำลังพ่ายแพ้ นะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ประกาศยุติการช่วยเหลือการสนับสนุนนะกลุ่มซาอุดิอาระเบีย กับพันธมิตรนะที่ทำการบุกเยเมนนะฮะ เพื่อกดดันอะไรตอนนี้กดดันเพื่อที่จะให้ลดราคาน้ำมันเพราะราคาน้ำมันกำลังเพิ่มสูงขึ้นนะ ที่ผ่านมาต่ำที่สุดในรอบ17เดือนนะคราวนี้กำลังทยอยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะก็ต้องส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปสยบ และกดซาอุดิอาระเบีย นะครับในขณะที่ทรัมป์โวยไม่จริงข่าว เรื่องของการซุกรายละเอียดการเจรจากับปูตินเลี่ยงไม่ตอบเมื่อถูกถามเคยทำงานกับรัสเซียหรือเปล่า นะครับ สำนักข่าว AP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาปฏิเสธข่าวนะครับ ใน Washington Post บอกว่าเคยซุกซ่อนไม่ยอมเปิดเผยแบ่งปันรายละเอียดนะครับการสนทนาของเขากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับ พวกเขาเจ้าที่ระดับสูงรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้ร่วมกันรับรู้ขณะเดียวกันก็ ตอบไม่ตรงนะฮะ เกี่ยวกับคำถามว่าทำงานให้กับรัสเซียหรือไม่นะครับโดยตอบโต้กลับว่านั่นเป็นคำถามที่ดูหมิ่นเหยียดหยามมากที่สุดที่เขาเคยถูกถามมานะทรัมป์กำลังถูกกล่าวหาแล้วก็ยัดเยียด นะครับว่าเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับสถานการณ์ใน เกี่ยวข้องกับรัสเซียนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาสู้กับรัสเซียมาโดยตลอดนะ สู้กันไปสู้กันมาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะล่าสุดสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในซีเรีย เป็นหลักคิดที่ถูก นะครับที่รัสเซียแทนที่จะโจมตีนะครับใน สงครามในซีเรียอย่างเดียว นะรัสเซียเปลี่ยนแผนในปี 2016 เนี่ยนะคริสตศักราช 2016 เนี่ยรัสเซียใช้การโจมตีด้วยการสนับสนุนให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ทำให้สงครามที่เกิดขึ้นในซีเรียเนี่ยแพ้เห็นไหมฮะก็ต้องถอนกำลังออกเลย รัสเซียเขาวางเกมไม่ธรรมดา สถานการณ์ของฝรั่งเศสฮะ หลังจากที่เอ็มมานูเอลมาครองเคยประกาศบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็อาจจะต้องเป็นศัตรู นะครับ ของสหภาพยุโรปและก็นาโต หลังจากที่สหรัฐอเมริกาปฏิเสธที่จะให้งบประมาณในการช่วยเหลือในการซื้ออาวุธ ที่ผ่านมาฝรั่งเศสเป็นกองกำลังสำคัญฮะ ในการนำกำลังรบ ในซีเรีย นะครับแต่คราวนี้การเหิมนะฮะเราใช้คำว่าเหิมของเอ็มมานูเอลมาครองเด็กหนุ่มวัย30กว่าปี ส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญนะก็คือกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองตอนนี้ชุมนุมกันก็เป็นสัปดาห์ที่9แล้วนะฮะสัปดาห์ที่8ที่9แล้วนะครับคราวนี้มีคนประมาณ 900,000 คนเข้าร่วมทำการชุมนุม สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตำรวจยิงแก๊สน้ำตาและก็ ฉีดน้ำเพื่อผลักดันผู้ประท้วงนะฮะกลุ่มเสื้อกั๊กเหลืองออกจากบริเวณรอบอนุสาวรีย์นะครับ อาร์ค The Trink นะครับ ซึ่งเป็นการประท้วงต่อต้านนะครับมาตรการปฏิรูปเศรษฐกิจของเอ็มมานูเอลมาครองที่ยืดเยื้อเป็นสัปดาห์ที่ 9 อย่างไรก็ตามระดับความรุนแรงถือว่าน้อยลงจากจำนวนผู้ประท้วงสูงกว่าสัปดาห์ก่อนก็ตาม นะครับ ใครไปเชื่อ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเป็นต้นแบบของประเทศไทยพวกคลั่งประชาธิปไตยอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ตอนนี้นะฮะ อัมพาตครึ่งตัวกลายเป็นผักไปแล้ว นะครับ คงได้เห็นคงได้ทราบสถานการณ์ในประเทศฝรั่งเศสฮะ ที่คณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์นำหลักคิดเหล่านี้มาใช้ในประเทศไทย นะครับ พอนำมาใช้ในประเทศไทย ถ้าไปดูเชิงเอฟเฟกต์เชิงสถิติท่านผู้ชมสังเกตให้ดูฮะให้ดีฮะการชุมนุมของฝรั่งเศสเนี่ยมีคนเข้าร่วมประมาณ 900,000 คนในประเทศไทยมากกว่า 10 ล้านคนในการร่วมชุมนุมของกลุ่มกบสนะครับเพราะอะไรฮะ ความวางหลักการปกครองไม่ดีไม่เหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนานะครับของแต่ละประเทศจึงเกิดการต่อต้านเกิดขึ้นการเป็นประชาธิปไตยจนมากจนเกินไปจึงส่งผลทำให้เกิดการจลาจลนะ นักการเมืองใช้โอกาสนี้เป็นเครื่องมือโดยมีกลุ่มต่างชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนในการก่อสถานการณ์ความรุนแรงภายในประเทศ นะครับหลักนี้เขาเรียกแบ่งแยกศัตรู ให้คนภายในประเทศนั้นรบกันเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดเหตุจลาจลนะ พอฝรั่งเศสเกิดเหตุจลาจลจะเอาทหารไปบุกไปรุกไปโจมตีหรือว่าจะไปบุกในซีเรียก็สู้ไม่ได้ จนส่งผลทำให้ซีเรียเนี่ยพ่ายแพ้ นะครับนาโต้เป็นกองกำลังที่มีความสามารถที่นำโดยรัสเซียคราวนี้รัสเซียเป็นผู้นำรบไม่ได้เพราะประเทศของตัวเองมีปัญหา นี่คือความลึกซึ้งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับต้องเข้าใจหลักถ้าจับหลักได้เรารู้เลยว่ามาตรการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียกำลังลงมือขับสั่งสอน นะครับ ในส่วนของฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองเด็กหนุ่ม ที่อายุ30กว่าปีอายุน้อยกว่าผมอีกนะ ฮะประกาศจะเป็นผู้นำของสหภาพยุโรป ผู้นำของนาโต้เอง นะฮะเราจะเขี่ยสหรัฐออกไป ในขณะที่กำลังทำสงครามกับใครทำสงครามกับรัสเซีย สุดท้ายแพ้หมดในประเทศของตัวเองก็กำลังกลายเป็นสงคราม แล้วก็มีการเรียกร้องมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองลดอำนาจประธานาธิบดีลง นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ